ทะเลแหวกในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เพราะปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง ทำให้สันทรายขาวสะอาดของเกาะ3เกาะ คือเกาะทับ เกาะหม้อและเกาะไก่ ปรากฏขึ้นเมื่อยามน้ำลด และทอดตัวเป็นแนวยาวเชื่อมต่อกันระหว่าง3เกาะ ราวกับทะเลแหวกออกจากกัน จนคนลงไปเดินเล่นได้ เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาน้ำขึ้น สันทรายจึงค่อยๆจมหายลงไปใต้ผืนน้ำ นอกจากนี้น้ำทะเลบริเวณนี้ยังใสจนมองเห็นฝูงปลาตัวเล็กๆที่แหวกว่ายอยู่รอบๆ นักท่องเที่ยวจึงนิยมเดินทางมาชมปรากฏการณ์ทะเลแหวกกันอย่างคับคั่ง เป็นไฮไลท์ของทะเลกระบี่ที่มาแล้วต้องไม่พลาด ยิ่งในช่วงนี้เป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวไม่แออัดและมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นเรือเดินทางไปทะเลแหวก ทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่น่าเที่ยวค่ะ มี Unseen Thailand ที่เยอะ ผู้คนน่ารัก สมชื่อคำขวัญประจำจังหวัดเลย สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าสนใจหลายแห่งค่ะ ธรรมชาติสวยงามขึ้นนะคะ สวยงามขึ้นมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าถามว่าในส่วนของคนไทยเองเนี่ยมาเที่ยวตอนนี้เราไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลย จะเห็นว่าบรรยากาศมันเหมาะสำหรับคนไทยเที่ยวจริง ๆ ค่ะ
อืมแล้วค่าอาหารค่าที่พักค่าท่องเที่ยวอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงหลังโควิดราคาถูกลงค่ะ
ค่ะใช่
ราคาถูกลงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวค่ะ
โรงแรมแพง โรงแรมที่แพงเมื่อก่อนอะก็ถูกลงมาเยอะเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าได้พักที่สบาย ๆ แต่ราคาที่
เป็นราคาที่เอื้อมถึง
ที่ถูกลงค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นโอกาสทองนาทีทอง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ แล้วก็ได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันเองด้วยค่ะ
อืม
จากจุดชมทะเลแหวกนักท่องเที่ยวจะได้ชมเกาะแก่งต่างๆที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตา หนึ่งในนั้นคือเกาะไก่ เกาะรูปร่างแปลกที่บริเวณปลายเกาะมีหินแหลมพุ่งทะยานขึ้นไป มองแล้วคล้ายกับคอไก่ จึงเป็นที่มาของชื่อเกาะไก่ จุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถจอดเรือแล้วลงไปว่ายน้ำ ชมปลาลายเสือ ปลาการ์ตูน และปะการังน้ำตื้นได้ที่บริเวณนี้ ส่วนเกาะปอดะเป็นอีกจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด เพราะเป็นอีกจุดที่สามารถลงดำน้ำชมปลาสวยงามและปะการังน้ำตื้นได้ เพราะน้ำบริเวณนี้ใสสะอาด จนมองเห็นฝูงปลาเสือที่แหวกว่ายอยู่รอบๆเรือนำเที่ยว โดยปัจจุบันเกาะปอดะอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ส่วนใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบ adventure ต้องไม่พลาดอ่าวไร่เลและหาดถ้ำพระนางค่ะ เพราะอ่าวไร่เลฝั่งตะวันออกจะเป็นจุดที่มีผาหินปูนเหมาะสำหรับกีฬาปีนผา นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความท้าทายมักจะมาปีนผาในจุดนี้ ส่วนหาดถ้ำพระนางจะอยู่บริเวณอ่าวไร่เลฝั่งตะวันตก นักท่องเที่ยวสามารถเดินลัดเลาะไปตามภูเขาหินปูน ชมหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติ หาดทรายขาวละเอียดและน้ำทะเลใส มีจุดให้นักท่องเที่ยวปีนหน้าผาหรือจะพายเรือคายักก็ได้ ด้านหนึ่งของหาดมีถ้ำซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลพระนาง ที่ชาวประมงให้ความเคารพนับถือ ก่อนจะออกเรือต่างต้องมาขอพรก่อนเพื่อให้โชคดีและสมปรารถนา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องความรัก เมื่อสมปรารถนาแล้วก็จะนำปลัดขิกมาถวายพระนาง ช่วงนี้ถือเป็นนาทีทองของนักท่องเที่ยวไทยค่ะ ที่จะเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของทะเลกระบี่ เพราะจำนวนนักท่องเที่ยวไม่แออัด ธรรมชาติที่ได้พักฟื้นก็มีความอุดมสมบูรณ์สวยสะอาดยิ่งขึ้น และการเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้ ยังถือเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยว ที่กำลังเร่งฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด-19 ด้วยค่ะ